พระราชทานเพลิงแล้วสมบัติเมทะนีอดีตพระเอกดังเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณสมบัติเมทะนีดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานและมีผลงานสร้างชื่อมากมายและคงจะอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปจากกรณีข่าวเศร้าของวงการบันเทิงพระเอกตลอดกาลและศิลปินแห่งชาติสมบัติเมทะนีหรืออาแอ๊ดจากไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบห้า ปีเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงนายสมบัติเมทะนีณ เมรุสองวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการเคลื่อนสมบัติเมทะนีจากศาลา สิบสี่ ไปที่เมรุสองก่อนจะมีพิธีทอดผ้าบังสุกุลโดยมีคนบันเทิงมาร่วมแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ